สวัสดีครับอยู่กับผมเต้นนำซิ่งครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับเจ้ามาขาว มาจากสุรินทร์ ตัวนี้เจ้าหมาดำนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไม่ค่อยเปิดตาเลยเนี่ย บารถ วัวไปวิ่งงานอะไรมาทำไมรถเละเลย <laughs> หนีเสียบอยมาอย่างเกรียนเลย เหรอ เหรอ คนที่โคลนมาโน <laughs> โอ้ ไปคนไรมา ทำไมเดี๋ยวต้องถามน้องนนท์นะทำไมถึงว่าขาดทุนครับไปวิ่งอยู่กระสังมา หัว เป็นพี่พี่ก็กลับอ่ะ <laughs> ไอ้รอยนี้น่าจะรอยจมมิดโลนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวจะเอาลูกลังกลับบ้านหนึ่งเที่ยว <laughs> ไปคนไรมา
โคตรเหนื่อยเลย ฮะ
คนไรมาทำไมรถเป็นอย่างนี้ <laughs> บางฝุ่นไปอีกแล้วเนาะ ดัดได้อยู่
ฝั่งนู้นแหละเยอะคนเยอะ
เฮ้ยบางฝุ่นเองก็ไม่ได้กว้างมากนี่หว่าเนาะแค่ใส่แผ่นกลางเนาะ
คนดินทรายอ่ะ
หัว วิ่งเที่ยวเท่าไหร่
สี่สิบห้า
ไกลไหม
ห้าร้อยเมตรอ่ะไปกลับก็
โลหนึ่ง
เกือบกิโล
สี่สิบห้าบาท หัว กำ
ด้วย
ว้าสนอรถเด้อ
เป็นไงสี่สิบห้าบาท
<laughs>
โอ้
เฮ้ยใส่เยอะอยู่
ดูแล้วดู ไม่ใช่แค่ดินนะครับ
ทำไม
วนไปเสมอเรียบกระบะเลยเทก็เทไม่ออก
เออก็นั่นแหละก็ดูอะดูรอยอะใส่เยอะอยู่
เทไม่ออกนะครับ
อ๋อ เซบอยแหละอยู่นั่นแหละ
นั่นแหละต้องเดินหน้าถอยหลังให้มันออก ดูแต่รถเสียบ่อยอย่างเงี้ย
วันนี้พี่ได้ยี่สิบเหลืออยู่พันหก น้ำมันพันหนึ่งเหลือประมาณ
อยู่นั่นน้ำมันวันละพันกว่า
อยู่นี่น้ำมันพันหนึ่งเหลือประมาณสองร้อยในถังวิ่งได้ตอนเช้า
อยู่นั่นอื่นให้เติมเป็นลิตรไม่ได้บอกว่าราคาเท่าไหร่เลย
บอ
อืมเติมวันละสามสิบห้าลิตรมันไม่มันหมดอ่ะ
อันนี้เจ้าของบ้านเขา เขาให้ไปทิ้งข้างอีกประมาณสามร้อยเที่ยว แต่เขาโอนเงินให้เถ้าแก่ทุกวันเลย ก็รอเสร็จงานเถ้าแก่ก็คิดให้เรา แต่เถ้าแก่ว่าถ้าใครวิ่งก็อยากให้คิดเงินให้ก็ก็บอกเลยก็คิดให้เลยอย่างนี้นะ
รู้ว่าเกียร์ดังนะ
เออ
ไม่ใช่เกียร์เวลาเหยียบคลัตช์หายเลย มันเป็นจากอะไรวะ
ปกติแต่ว่าต้องต้องถอดดูลูกปืนหลังคา
เออลูกปืน
เพราะเพราะเพราะพวกร็อกกี้มันไม่ดังหรอกปกติร็อกกี้มันจะเงียบมากเลยเกียร์
ผมก็ผมเปลี่ยนลูกปืนแล้วนะลูกปืนคลัตช์อ่ะ
เดี๋ยวนี้พี่จะขนลูกรังกลับบ้านเที่ยวนึง
บอกไหนดูอ่ะ
ขุดเอาไง อันนั้นลูกนะอันตรงนั้นเท่าแก่สต็อกไว้ที่รถไถจอด
ทำอะไร
เอาไปที่ให้นู่นบ้านโชเฟอร์ไมคโคร
อยู่ใกล้กันวะ
แล้วกลับบ้านเออบ้านแกอยู่หนองจิก
อ๋อ
เดี๋ยวถอยรถใส่ก่อน ตอนนี้ก็ใส่ลูกรังกลับบ้านครับ พรุ่งนี้ปลากองอยู่ไหนนนท์พรุ่งนี้ ฮะ เออเดี๋ยวไปเป่าด้วยกันเนาะ ครับพี่มาถึงบ้านประมาณหกโมงแหละประมาณนั้นแหละ พออยู่นี่เขาตื่นเขาวิ่งเลย ยิ่งยิ่งวิ่งอ่ะยิ่งได้เที่ยว
เออ เรารู้จักด้วย
<laughs> อื่นรู้จักเนาะแบบพี่นนท์รำซิ่งเนาะกำเราข้าว <laughs> นะสวยไหม
ด้วย
พี่แนะนำให้แกแต่งเลยเนาะ <laughs> มันสะอาดตาอันนี้แกสั่งนี่มาแล้วรอแกกลับไปใส่คืนนี้แหละ
รถใคร
ของเพิ่งมาถึงรถแกนะ ของเพิ่งมาถึงเนี่ยไอ้พวกปังโตพวกที่ที่เปิดเลทพวกอะไร ตอนแรกแกใส่แต่งอันนี้เลยพี่เลยว่าหีเอาแบบ นี่เลยกว่าพี่ลองดูในบ้านกดเมกามันไม่ค่อยมีหรอกแต่งมันนี่ คันอื่นมีอยู่แต่มันไม่มีเมกา แต่ถ้าดูดูลายข้างมันไม่สมส่วนนะรถมันตอนเดียวมันคิริถ้าดูข้างๆเลย
เหมือนรถห้างเลยเนาะ
ไหน
เนี่ย
ก็รถห้าง
ใช่ไหม
เออล้านแปด <laughs>
อ้าวแล้วทำไมกระบะเป็นอย่างนี้
เก่าแล้วโอ้ยสิบ
ทำสีมาบอก
เกือบสิบปีแล้วเนี่ย สิบสิบสิบปีได้แล้วมั้ง
อ๋อ แต่เนี่ยกระบะสามมิตรนั่นนี่
อืมสามิดแบบสามิดเลยแต่ก่อนเลย
แต่ฝาข้างไม่ใช่สามมิตรหรอใช่ไหม
อืม
ฝาข้างทำใหม่ แต่เสาอะสามมิตร แต่ก่อนเสามันต่ำแน่นอนเลย
เออนี่แกต่อไอ้ดูรอยอ่ะ คอยต่อแก แกชอบให้งานหินงานทรายพี่แต่ว่าแกชอบให้สายพี่ไม่มีใบขับขี่ แกก่อนแกจะมาแกชอบไปวิ่งหินแกได้หินทุกวันเลยไม่รู้ได้จากไหนเลยวันละสามสี่เที่ยวสามสี่เที่ยว เดี๋ยวทุกวัน
สอ งุมประโคน
ไมโครแกจอดตายอยู่บ้าน
นี่อันนี้ก็น่าจะรู้จักไอ้ พี่อิวมั้งก็ แต่นั้นสอกรรม
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็จะเอาลูกรังกลับบ้านครับอัดกล่อง เมลสายใจดียังไม่มีบางฝุ่นตามตามไซส์เลย
แล้วเลยไม่ได้ซื้อ
อืม โอ้ใส่ใส่ข้างหลังก็พอแล้วลูกพี่
เรียนแบบใหม่ป่ะ
ฮะ
เรียนแบบใหม่
พอจับแบตใหม่ จ้าโอเคพี่น้องตอนนี้เราก็เดี๋ยวเดินทางกลับ บ้านครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิ่งต่อปะ เดี๋ยว
ครับไปเลยบอก
เผาหัวก่อน
ฮะ
เผาหัวก่อน โอเคพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็ จะแยกย้ายเดินทางกลับเลยครับ <laughs> กลับแล้วดูมันจะติดนะดูดู <laughs> ไปแล้ว อ้าวติดไหมอ่ะ <laughs> โอ้ทีมงานเขานี่ไปลุยนะเพียงใครเผาค้างเต้เอาไปรวย <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลยไปเจอกันเช้า
ร้านพี่เป็นไหม
ป่ะพี่บอมป่ะ เนี่ยพี่น้องตอนนี้เราก็จะเดินทางไปเทหินนะครับอ๋อไปเทลูกรังครับ อู้อัดกล่องพี่น้องรู้เรื่องสองคัน กระบะกระบะนี้ไม่ได้กินผมหรอก ตอนนี้นนท์ก็เดินทางไปนอนบ้านเสียตินนะครับ แต่เราก็ นั่นแหละกลับบ้าน ไปเทหินกัน <laughs> งวนเลย โอ้โหอย่างหนักเลยพี่น้องเอ้ยหนักจัดเลยตอนนี้มาขาวก็ไปก่อนแล้ว แล้วก็ไปตามครับ ไปเทที่บ้านกรวด เคฟก็น้องมาขอวิ่งด้วยเนาะผมก็ไม่อยากหรอกเนาะสนิทกันอยู่แล้วก็ให้มาวิ่ง <laughs> เพราะตอนนี้ทนหนึ่งก็กำลังหยุดอยู่ครับ เขาเพิ่งเสร็จงานก็กำลังหยุดงานกันก็ น้องมันก็ต้องจ่ายงวดรถพ่อเนาะเราก็ต้องให้มาวิ่งด้วยอย่างเงี้ยแหละเราเข้าใจ เดี๋ยว วันนี้ผมนอนบ้านนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไปส่งหมอกิฟส่งหมอกิฟเสร็จปั๊บ ผมไปส่งหมอกิฟอยู่สตึกตีสามมาไม่ร้องแล้วก็ กลับมา เอ่อ ไปส่งหมอกิฟตีสามกลับมาถึงประมาณถึงบ้านกวดประมาณเกือบหกโมงครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเป่ากอง ไปเป่ากองเป่าอะไรกับ น้องนนท์นะครับเดี๋ยวจะได้อัปเดตคลิปให้ได้รับชมครับ ก็ <laughs> นั่นแหละครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องก็บ๊ายบายครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ